ถ้าอีพ่อบ่ซื้อให้นี่ผมสิแล่นไปให้รถส้นเด้พะนะ สุขีมันเสมอมันเครือไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี กราบสวัสดีน้องพี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดหัวคลิปมาด้วยกันยั่วต้มน้ำลายพี่น้องจักหน่อยก่อนนะด้วยมะม่วงยำสามรสนะครับ ถัดไปก็เป็นร้านเนื้อย่างโคขุนสะแล้ว ถัดจากนั้นก็เป็นร้านยำทะเล มีเบิดครบทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นกุ้งหอยปูปลาเอาเป็นว่าขนมาเบิดทะเลว่าทนไป ยำใส่กอกยำตีนไก่ก็มีนะครับ พี่น้องอยากกินหยังเลือกซื้อเลือกหาได้ตามสบายใจโลด ว่าแต่พกเงินมาเต็มกระเป๋า <laughs> คลิปนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาเลือกซื้อหาแนวอยู่แนวกินสันดอกว่า หลากหลายอีหลีพี่น้องทั้งซ้ายทั้งขวา พิกัดงานนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ งานเพิ่นจัดอยู่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยหรือว่าหอนาฬิกานั่นเองนะครับ พี่น้องชาวจันทบุรีหรือว่าพี่น้องใกล้เคียงนะครับเพิ่นสิฮู้จักกันดีเนาะ หลากหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินสะออนศิลป์นี่ก็บ่ฮู้ว่าจักสิกินหยังนะครับหลากหลายอีหลี ที่บอกว่าบ่ฮู้จักสิกินหยังนี่นะครับ บ่มีเงินซื้อซั่นดอก <laughs> ซับจางในจักหน่อยพี่น้อง พกเงินมาบ่หลายนั่นนะ <laughs> บอกไปก่อนถ้าสิมาเที่ยวงานนี่นะครับเงินต้องเต็มกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อกระเป๋าต้องตุงในจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่แนวแซ่บๆแล้วก็ของขายเพิ่นนะครับ มีแต่แนวสวยๆงามๆซั่นดอก พ่ออีหยังก็อยากได้พ่ออีหยังก็อยากซื้อซั่นเด้ เสียแต่บ่ค่อยมีเงินนี่ล่ะครับว่านะเสื้อผ้า บ่ว่าสิเป็นของเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ ของผู้หยอกผู้ใหญ่ก็มีเบิดครบทุกอย่างนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่น ของแต่ง รถยนต์ก็มีหลากหลายคือกันพี่น้องกระเป๋าแฟชอกแฟชั่นหมู่นั้น ของสวยๆงามๆของท่านผู้หญิงเพิ่นนะครับ เว้ามาล่ะก็ต้องมาเที่ยวผู้เดียวเด้อพี่น้องอย่าเอาผู้สาวมานำเด้ล่ะ <laughs> ว่าซั่นบ่ทนจกเด้ดิเนี่ยเห็นบ่เมียบ้านเพิ่นก็แวะร้านกิฟต์ช็อปอีกแล้ว บ่ได้ตัวพี่น้องมียิ่งนี่มากับผู้สาวหรือว่ามากับเมียนี่บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องพกเงินเต็มกระเป๋าในจักหน่อย ต้องมาแบบมาดอาเซียในจักหน่อยเด้พี่น้อง เพราะว่าผู้สาวเพิ่นนี่กินจุกจิกตัว มียิ่งนี่กินจุกจิกอีหลีเด้พี่น้อง น้อยก็กินนั่นน้อยก็กินนี่น้อยก็อยากได้นั่นน้อยก็อยากได้นี่ซั่นแหล้ว โดยเฉพาะความสวยความงามเพิ่นเนี่ย เห็นเป็นบ่ได้นะครับสะดุดตาทันทีต้องแวะนะครับต้องแวะ <laughs> การเลือกซื้อเลือกหาก็เป็นหน้าที่ของเพิ่นนะครับ สะออนศิลป์นี่ก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวละพี่น้อง บ่มีหยังนะครับ <laughs> เลาะยางเบิงอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ร้านเครื่องสำอางนะครับ gift shop ของขายเบ็ดเตล็ด หลากหลายอีหลีพี่น้อง นี่ฮะร้านของเล่นเด็กนะครับ ร้านนี้ก็อย่าพาลูกพาเต่ามานำนะครับ <laughs> ว่าสันสิดินเดวๆอยู่กลางงานนั่นนี่ถ้าอีพ่อบ่ซื้อให้นี่ผมสิแล่นไปให้รถส้นเด้พะนะ <laughs> บอกเพื่อนเจ้าของดอกว่าแต่น้อยๆพ่อแม่เพิ่นบอกให้ฟังนะครับสะออนศิลป์นี่ตอนเด็กน้อยว่าสันถ้าบ่ซื้อของเล่นให้นี่สิแล่นไปให้รถส้นว่าสันว่าป๊าดเด็กน้อยหัวดื้ออีหลีตัวนั้น นี่ก็เป็นร้านโยนกระป๋องพี่น้องร้านปิงโก้นะครับร้านยิงปืน บ่ว่าสิเป็นร้านปาโป่งนะครับนี่ก็เป็นร้านโซนใฝ่ฝันของวัยรุ่น เลยทีเดียวนะครับ <laughs> ถ้ามากับผู้บ่าวผู้สาวนี่โอ้ย ต้องพากันมาหาปลาโป่งล่ะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ เพิ่นอยากได้ตุ๊กตาหมีซั่นตัวผู้สาวก็ได้ อ้ายอ้ายไปปาโป่งให้แน่น้องอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆเพิ่นเด้เพิ่นโอ้ยนะครับคิดฮอดเจ้าของสมัยตอนเป็นบ่าวซั่นดอกว่า <laughs> เอาเอาเว้าไปหลายนะครับมันสิต่อความยาวสาวความยืด พาพี่น้องออกมาโซนด้านนอกอีกด้านหนึ่งนะครับ มีหลายโซนมีหลายซอยพี่น้องเอ้ยงานเพิ่นใหญ่อีหลี บอกพี่น้องไว้ก่อน ผมมาตอนกลางเว้นพี่น้องคนก็เลยบ่หลายนะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตกเย็นจักหน่อยนี่โอ้ยคนหลายนะครับบ่มีหม่องย่างพุ่นแล้ว สิเป็นล่มกลางงานพุ่นแล้วครับมันฮ้อนแฮงคนหลายนะครับคนแออัดเนาะ หลังจากที่เฮาย่างเมื่อยแล้วนะครับย่างมาสามชั่วโมงก็ได้ของกินเล็กน้อยแล้วก็ได้เสื้อผ้าไปฝากพ่อนะครับแล้วก็ได้ของใส่เจ้าของอีกเล็กน้อยนะครับ เฮากลับมาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับจักแก้วนะครับ กินให้ชื่นใจจักหน่อยแล้วก็ย่างกลับสันตัว <laughs> ได้ของเล็กน้อยนะครับ ที่ได้น้อยนี่บ่แม่นหยังได้พี่น้อง เงินบ่หลายสันตัวซับจางได้ซ้ำนี้ก็เอาต่อพี่น้องเนาะครับเนาะเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ